ของมีอยู่ห้าร้อยแต่ขายไปแล้วหมื่นหนึ่งไม่ได้นะ ราคาดีผู้ใหญ่ เอิญข่อยผู้ใหญ่บ้านท่านเอิญข่อยผู้ใหญ่เถอะผู้ใหญ่บอกเอาเอิญผู้ใหญ่บ้านฮะ
ชื่อมันราคาดี นี่
มันคือมันยเฟิร์น
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ เอาอย่างนี้ ผมผมขอคนที่อยากได้ยาดมกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทสามกระปุกสองร้อยสามสิบแต่วันนี้ผมขายกระปุก เดียวไม่ขายผมขายเป็นเซตสามกระปุกผมขายละหนึ่งใครอยากได้โปรสามกระปุกหนึ่งร้อยบาทคอมเมนต์ว่าอยากได้มา ใครอยากได้สามกระปุกร้อยหนึ่งเม้นต์มาว่าอยากได้ เม้นต์มาหาผมว่าอยากได้พี่
มันเบิดโควตาแล้วเด้สามกระปุกร้อยนี่ สิเติมอีกอยู่ติ
โรงงานด่าฉันแล้ว หอมแซ่บ พนักงานแพ็คเนี่ยคือบอกเลยเนี่ย สภาพนี้เลยตอนนี้สภาพน้ำเกลือใกล้ฉัน
พนักงานแพ็คบอกว่า แต่ขายราคาปกติก็ยังแพ็คบ่ทันอยู่ สิมาหาเฮ็ดราคาไปทั่วเด้อบอส
ลงกลุ่มแล้วเหรอ เขารู้ยังว่าเราอะไรนี่
รู้
<laughs> เอาอย่างนี้อยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคน อ่า เอาไปแจกของขวัญปีใหม่เนาะ ของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่ ญาติญาติ ของขวัญปีใหม่ญาติญาติ อย่างไม่แซม
แม่อย่าไปเกินฟลามิงโก้มันสิรั่ว
โอ้ยน้ำเบิร์ดซาบันนี้ น้ำเบิร์ดซาไม่แซมเหรียญน้ำผู้เดียวเต็มซา มาผมเปิดให้แบบ จำกัดนะ กระปุกเดียวหนึ่งร้อยบาทยาดมสมุนไพร
กระปุกเดียวหนึ่งสามกระปุกหนึ่งร้อยบาท
ตัวนี้ ไม่ใช่กระปุกเดียวเกือบหนึ่งร้อยบาทคือมันเจ็ดสิบเก้าบาทไงแต่วันนี้ใครดูอยู่ ผมขอคอมเมนต์และขอหัวใจสามแสนดวงก่อนถึงจะให้ ขอหัวใจสามแสนดวงก่อนตอนนี้สองแสนสองใช่ไหมผมขอหัวใจสามแสนดวงก่อนพี่จ๋าพี่จ๋าขอหัวใจสามแสนดวงผมจะเปิดให้แค่ห้าร้อยบ้านพอ ผมจะเปิดให้แค่ห้าร้อยบ้านพอพี่พี่กดหัวใจมาเลยสามแสนดวง พี่กดหัวใจมาเลยสามแสนดวงพี่บอกผมมาพี่กดไหมผมมา พี่กดมาเลยหัวใจสามแสนดวงพี่กดมา วันนี้ผมกล้าพูดเต็มปากแล้วว่าผมทำผมมีจุดเป้าหมายผมมีจุดมุ่งหมายในชีวิต ที่สูงสุด เพราะแล้วปู่ย่าตายายที่ฟังตอนนี้อยู่ กระปุกเดียวเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าตอนนี้แฟนคลับซื้อ หรือกดตะกร้าจากกระปุกเดียวเจ็ดสิบเก้าบาทผมจะให้สามกระปุกร้อย
กับปลากับเขากับต้นไม้แล้ว
ผมจะให้กระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทเหลือเพียงแค่สามกระปุกร้อยใครอยากได้กดสติ๊กเกอร์มากดหัวใจมาสามแสนดวงอย่างบัส
ยังครับอีกสี่หมื่น
สามแสนดวง หัวใจสามแสนดวงผมถึงจะให้
เขาบอกว่าสงสัยเป็นบ้าอีหลีเว้ากับต้นไม้แล้ว
หัวใจสามแสนดวงผมถึงจะให้แล้ววันนี้ถ้าคุณอยากได้ในราคานี้ผมจะให้ราคานี้แต่ผมขอหัวใจแค่นั้น ผมขอการตอบแทนให้กับผมคือหัวใจแค่นั้น หัวใจเท่านั้นที่คุณจะได้รับ ผมไม่ได้รับพูดผิด มา ถ้าอยากได้คนเนี่ยสามแสนท่านสามแสนสามแสนดวงนี่กดไหมผมกดตะกร้าเอกกดหัวใจแม่ผมสามแสนดวงผมจะปล่อยให้ราคานี้ เห็นบรรยากาศแล้วโคตรคิดถึงฟินแลนด์ คิดถึงหน้าร้อนฟินแลนด์ที่ไลฟ์สดอยู่ป่าธรรมชาติฟินแลนด์ เนาะ มันรู้สึกมันอยู่เมืองนอกเลยมันเหมือนเราอยู่เมืองนอกสมัยก่อนเลยอ่ะ อืมมาสามแสนดวงแล้วน้องบาส ผมขออนุญาตสูดดมก่อนก่อนที่เป็นลมจริง
ให้กี่บ้านครับรอบนี้
รอบนี้ขอกดเองได้ไหม อย่ากดน้องบาสกดไม่ไหวกลัวบอสกดเป็นลม เอามา โอ้ผสมประกอบให้ ซื้อเพราะพรีเซนเตอร์นะคะได้ อ้าวคุณไม่ได้ซื้อเพราะผมเหรอฮะ หนึ่งกระปุกเจ็ดสิบเก้าบาท วันนี้ ขอพลังคนอยากดมยาดมที่มีคุณภาพยาดมที่หอมและสมุนไพรบ้านๆยาดมบ้านๆยาดมกลิ่นบ้านๆเออยาดมบ้านๆแต่ว่ากลิ่นแบบ พิเศษ
อย่ากดไปทั่วไปทีปเด้อ
ได้บอ
ได้
มา ไม่กล้ากดเยอะกลัว
แพ็กบ่ทัน
เออ
หนึ่ง
ยาดมเจ็ดสิบเก้าบาทวันนี้ ฟินแหงพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณกระปุกเดียวเจ็ดสิบเก้าวันนี้ไปเลยสามกระปุกหนึ่งร้อยบาทฟินแหงกดตะกร้า กดตะกร้า ฟินแหงสามกระปุกร้อย สามกระปุกร้อยใครดูอยู่ตัวนี้จากสองกระปุกราคากระปุกเดียวเจ็ดสิบเก้าถ้าซื้อสามกระปุกตอนนี้เหลือเพียงแค่จากสองร้อยสามสิบเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท ส่งถึงบ้านมีปลายทาง มีปลายทาง พี่น้องมีปลายทาง ราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้ผมไม่ทำด้วยเหมือนกันผมก็ไปทำแล้วผมเลิกแล้วกลับบ้านแล้วอาบน้ำดีกว่า เพราะแล้ววันนี้ สามกระปุกร้อยพี่ เป็นยาดม ที่ควรดมเพราะตัวนี้คือสำหรับ คนที่อยากดมสิ่งใหม่ๆยาดมแห่งโลกอนาคตกลิ่นแห่งโลกอนาคตกลิ่นสองพันยี่สิบห้าไปสองพันยี่สิบหกเราจะไม่ย้อนกลับไปหนึ่งร้อยปีสองร้อยปีเราเหนื่อยย้อนเราไปข้างหน้าดีกว่า เราดมแบบไปข้างหน้าสองพันยี่สิบหก กลิ่นแบบนี้ Morning Face ดมตอนเช้าทำงานแบบโคตรอย่างนี้เลย ทำงานแล้วแบบอย่างนี้เลย อืม ดมแล้วทำงานได้ดีมาก ดมแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีแรงทำงานทั้งวันทั้งคืนทำงานเข้ากะดึกอันนี้โคตรดีเลยตอนเช้าตื่นเช้า สมองไม่แล่นอันนี้อย่างนี้เลยอืมตอนเที่ยงง่วงนอนกินข้าวอิ่มอย่างนี้เลย เออกินข้าวอิ่มแล้วอย่างนี้เลยกินข้าวมันท้องมันตึงหนังท้องมันตึงหนังตามันก็ยานหนังท้องมันเขาเรียกอะไรท้องมันท้องมันอิ่มข้าวมันก็จะเริ่มง่วงดมปุ๊บคอมพิวเตอร์จุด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 มีแห้งไหมมีแห้งตับมีแห้งปอดมีแรงตับมีแรงปอดมีแรงใจมีแรงกายฟินแหงเท่านั้น ฟินแรงเท่านั้น ผมบอกเลยอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ผมด้วย
ถ้าไม่ยืนยันคือไม่ได้เลยใช่ไหมในไลฟ์
ถ้าไม่อยากได้อย่ามากดเล่นกดหัว เพราะ ราคานี้ราคาจริงจังต่อฟ้าดินเป็นพยาน ต่อภูเขาเหล่ากอ เหล่ากา อืม คุณจะอยากดมยาดมที่มันราคาแบบเนี้ยยากผมบอกเลย ยาก โอ้โหผมกินกาแฟหมดเกลี้ยงเลยพี่ สั่งแล้วสี่เซตคุณขวัญใจพลเยี่ยม โอ้พี่พี่ขวัญใจพลเยี่ยม ราคาดีเวอร์สามปุกร้อยพี่ ผมตกสะเพอ
ตกเข้ามา
ตกขมาไม่เอ้ยขมาภาษาอีสานนะ สะเพอขมากันเล่ากันจ้าหนูไม่อยากบอกเขา
เบิร์ดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วครับ
โอ้น้ำลายกันไหลกูไม่ไหลแอดมินกูน้ำลายไหล โอ้ย ตกขมา เราได้สามสิบบาท พี่สามกระปุกสามสิบบาท ปุกละสิบบาทดิ มันคือมันคือเจลบองแต่
โอ้เดี๋ยวผม เจ้าบอกกันยังสิบห้าบาทเด้อ
วันนี้ถูกสุดเห็นไหมล่ะ
ไปก็เด้อ
เอาเอ็มมินนี้บ่นี่พี่น้อง ไม่ทันเต็มเลยอ่ะ ไม่ทันเต็มเลย ผมพูดให้ฟังนะว่ายาดมผมอ่ะยาดมผมอ่ะดมตอนเช้า ผมตื่นเช้าที่ไรนะถ้าผมขาดไอเนี่ยผมจะสมองไม่วิ่งแล้วก่อนไลฟ์สดผมต้องดมประมาณสักสามครั้งผมดมก่อนไลฟ์สดนะเบ้าแบบโอ้ แป๊ดแป๊ดแป๊ดเลยพูดจาแบบปี๊ดปาดปี๊ดปาด วันไหนที่ผมไม่ให้ดมนะผมจะสมองไม่แล่นแล้วผมจะแบบรู้สึกว่า พูดจาไม่ฉะฉานเนี่ยเมื่อเช้าผมดมไปแล้วสี่ครั้ง ดมตื่นขึ้นมาดมสี่ครั้ง ขนาดตื่นเช้าสมองวิ่งจุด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 ทำงานแบบ แล้วก่อนขึ้นเวทีนะ ถ้าไม่ดมยาดมนะเซล เอฟ ซี ไม่ออกผมต้องเซลแฟนคลับ ต้องมองคนดูต้องใช้สติต้องใช้พลังพลังเสียงพลังปอดในการแบบ แม่จ๋าพี่จ๋าคนนั้นคนนี้หน้าเวทีเนี่ยผมต้องดมตัวนี้ก่อนใช่แล้วผมนอนดึก ผมไม่ชอบเวียนหัว ผมชอบเวียนหัวนอนดึกผมชอบเวียนหัว หมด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  พี่ผมเติมจนเหนื่อยแล้วนะเมื่อกี้ก็เติมไปเป็น เมื่อกี้ก็เติมไปเป็นพันแล้วนะ ที่เติมรอบละพันพันพันน่ะพันหนึ่งคือสามพันนะ คนหนึ่งออเดอร์หนึ่งคือสามกระปุกนะแล้วสามกระปุกคูณห้าพันคนคือเท่าไหร่ ผมไม่มีของแล้วนะพี่ อืม ผมไม่มีของแล้ว ติดเหมือนกันจ้าเขาบอก ไอ้อย่างนี้ถ้าพี่อยากได้อีกผมขอหัวใจ ห้าแสนดวง ผมขอแค่นี้ผมขอพี่ไม่เยอะ ผมขอพี่กดติดตามผมแล้วขอหัวใจห้าแสนดวง จิ้มให้มันครบห้าแสนดวง จิ้มให้มันครบห้าแสนดวงผมถึงจะกล้าปล่อยไม่งั้นผมไม่รู้ว่าคนเขาอยากได้จริงไหมหรือพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กลัวเนาะ บาสใช่ละ ห้าแสนดวงยังปล่อยด้วยเฮ้า ราคานี่มัน พี่ลึกแล้วเฮ้าขายพี่ลึกแล้วนี่ คือหนึ่งกระปุกอะ ดมได้สองเดือน สองเดือนก็ยังหอม สองเดือนก็ยังหอม สติกเกอร์ไอหัวใจได้ห้าแสนดวง หัวใจห้าแสนดวง หัวใจห้าแสนดวง ลูกใคร ไผ่โทรมายังนี่วะ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวโทรโทรกลับนะครับเดี๋ยวไม่สะดวก ครับ สร้างคนงานก่อสร้าง ห้าแสนดวงนะผมจะปล่อยราคาให้นะ ผมจะปล่อยของให้นะพี่ ผมขอหัวใจห้าแสนดวงผมดมจะดมก่อนผมเวียนหัว ผมขายราคาให้ผมเวียนผมเวียนหัวมาก อากาศสดชื่นบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยเราดมยาดมอย่างเงี้ย <sighs> สามปุกร้อย สามปุกร้อย คือใครที่ดูอยู่นะผมกล้าพูดเลยว่าราคานี้ไม่เคยมีแน่นอน การที่ คุณจะเลือกดมยาดมที่มันถูกจริตถือแล้ว ไฮโซถือแล้ว taste ดี ต้องยาดมฟินแหงห้าแสนกระปุกละมา แอดมินบาร์เตรียมเตรียมเตรียมกดตะกร้า สามกระปุกหนึ่งร้อยบาทห้าแสนดวงมาเลยจ้ะ สามกระปุกหนึ่งร้อยบาท ห้าแสนดวงมาเลยจ้ะตะกร้าขึ้นยังจ๊ะ มาบ้านนี้แล้ว มาบ้านนี้แล้วไปทางไหนบูมันขึ้นตะกายว่าไม่ไปขี่นี่ห้องน้ำเปิดหรือยังตะกร้าขึ้นยังตะกร้าขึ้นแล้วหนึ่งร้อยบาทได้สามกระปุกราคานี้ที่เดียวในโลก สามกระปุกมาแล้ว รีบกดมือให้เร็วมือให้ไวผมใส่ไปทีเป็นทีหนึ่งอ่ะหลายพันกระปุกมาก ผมใส่รอบหนึ่งสามสี่พันกระปุกหมดตลอด ขายของสิบวินี่หมื่นหมื่นกระปุกนี่เร็วๆนี่ ผมกดผมใส่แต่รอบไม่ได้ใส่แค่สี่สามห้าร้อยนะผมใส่ไปทีละสามสี่พันนะเมื่อกี้วุบวุบวุบหยุมตาเดียวหมดวุบ ของขายผมขายของอย่างเงี้ยหมดแบบวุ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 บเลยวันเนี้ยอืมสามกระปุกหนึ่งร้อยเจ็ดบาทคุ้ม เซตหนึ่งอ่ะร้อยเดียวเซตละร้อยเซตหนึ่งมีสามกระปุกพี่เอาไปเลยห้าเซต เอาไปเลยห้าเซต เอาไปเลยห้าเซต อืม เอาไปเลยห้าเซตสามกระปุกหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ปาไปแล้วจะจะเป็นหมื่นบ้านแล้วตอนนี้ขายของไปแล้วจะหมื่นบ้านแล้วเนี่ย ขายของจะหมื่นบ้านแล้วเนี่ยเร็วๆแป๊บเดียว ตอนนี้ไม่มีปัญญาส่งแล้ว นั่งพูดแป๊บเดียวหมื่นบ้าน สามปุกร้อย ดมแล้ว มั่นโหนกมั่นหน้าได้แบบทำงานได้ดมแล้วมั่นโหนกมั่นหน้าสู้งานได้ บืนงานได้ อืมบืนงานได้ หอมกว่า ผู้ใดเปิดเสียงเสียงฉันสู นอนดมอยู่บ้านมีแหงหลาย สั่งแล้วจ้า หอมชื่นใจเปิดอยู่ข้างในมันก็ได้ยินมาผีเด้อพี่เอ้ย สั่งแล้วจ้า หนึ่งกระปุก เจ็ดสิบเก้าบาท ราคาบ้าบอ วิวข้างหลังสวยมากวันนี้ใครดูอยู่นะครับผมผมขออนุญาตขายเลยครับผมหนึ่งกระปุกเจ็ดสิบเก้าบาทแต่วันนี้ดูอยู่เหลือเพียงแค่สามกระปุกหนึ่งร้อยบาทยาดมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยาดมราคาบ้านๆกลิ่นบ้านๆแต่ว่ากระปุกโคตรหรู กระปุกโคตรไฮโซ กระปุกโคตรหรูกระปุกโคตรไฮโซ ได้เก้าสิบเจ็ดบาท โอ้โห พี่บวยมาหรอ ขับรถไปแวะเบิงบ้านเจ้าดูดูที่ขอนแก่นบ้านเขาอยู่ใกล้เจ้า อืม เดี๋ยวเอาไปให้คนแก่ที่บ้านพี่ พี่อย่าพูดอย่างนั้น ถ้าพี่ได้ถือของผมแล้วนะคนแก่ก็ไม่ได้ใช้พี่อย่าใช้หมดก่อน พี่อย่าใช้หมดก่อนผมบอกเลย พี่ใช้หมดก่อน เอออย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ให้ผมด้วยนะญาติหมดอีกแล้วเหรอ หมดอีกแล้ว ค่อยเครียด ค่อยเครียดค่อยเฮ็ดอะไรลงไป เมื่อไรตี เอาไปเลยพี่คนละสามเซตห้าเซตเขาบอกว่าคุณมัชชะ สองเดือนยังเอาอย่างนี้ผมขอ ผมขอความจริงได้ไหม เมียนมาซิว่ายาดมผมดมมากี่วันแล้วยังหอมอยู่พูด เมียนเลยผมไม่อ่านให้ เอฟ ซี อ่านเอา เอฟ ซี ลองอ่านดูซิว่ายาดมของผมดมมากี่วันแล้วยังหอมอยู่ ถ้าสินค้าผมไม่หายมันก็หอมตลอดมันก็หอมอยู่ไปเรื่อยๆอยู่แล้วสองเดือนยังมีกลิ่นอยู่ เอฟ ซี เม้นเข้ามาเลยในคลิป เม้นเลยแล้วก็พากันอ่านกันเองเลยว่า ยาดมผมมันหอมนานกี่สัปดาห์กี่เดือนกลิ่นระเหยหมดเร็วไหมเออกลิ่นมันเหม็นเขียวไหมกลิ่นมันเก่าไหม ลองอ่านดู อ่านกันเองคุยกันเองเลยไปแล้วบ๊ายบาย อ่าอ่านกันใช่ไหมอ่าอ่านแล้วเนาะโอเค อ่านแล้ว อ่านแล้วใช่ไหม อ่านกันแล้วใช่ไหมคุยกันเองเลย เพราะว่าผมไม่คุยด้วยอยู่แล้วผมขายราคานี้ผมก็เป็นภาษาตอนนี้ผมไม่คุยกับ เอฟ ซี ผมจะบอกแค่ว่า สินค้าหมดเหรอ เดือนกว่าแล้วกินยังไม่หมดเลย บาสเธอเปิดเสียงเสียงให้หรือเปล่านี่ มันมาหอดผีได้เสียงดังเขาสับหนึ่ง หนึ่งเดือนแล้วยังหอม สดชื่นอยู่เลย สามกระปุกเก้าสิบเจ็ดบาท มันเกินไปนะพี่บางที บางทีมันเกินไป เอาอย่างนี้ ขอคนที่อยากได้ยาดมผมอีกได้ไหมผมจะเพิ่มให้อีก พี่ผมเหนื่อย ผมขายให้ผมผมเหนื่อยจังวะมันราคามันถูกไปอ่ะผมเหนื่อยมากเลยนะ ผมผมผมทำนี้ผมราคาผมเหนื่อยมาก ราคาแบบ โอ้โห สามกระปุกร้อยหมี ผมขอหัวใจ หกแสนดวง ผมขอหัวใจ หกแสนดวง หกแสนดวงผมจะให้ราคาอีก ฟินแหง <coughs> ฟินแรง ตอนนี้สินค้าหมดใช่ปะ ผมขายวันนี้แหละขายแบบ หยุบตาเดียวเลย หนึ่งวิพันออเดอร์หนึ่งวิพันออเดอร์ตอนนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้พี่ตอนนี้เราขายเป็นอย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้ตอนนี้หนึ่งวิพันออเดอร์หนึ่งวิพันออเดอร์ หนึ่งวิพันออเดอร์คุณคุณคิดเอาเองแค่นั้นแหละ อืมสินค้าหมดใช่ไงผมบอกว่าผมขอหกแสนหกแสนหัวใจ <coughs> ขอหกแสนหัวใจ นะพี่นะ ขอหัวใจหกแสนดวง <gasps> ใคร ใครส่งมาให้ค่อยปาวานขอบคุณปาวานนะครับขอบคุณสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ปาวาน สติกเกอร์ปาวาน หกแสนดวงผมปล่อยให้เลย หกแสนดวงผมปล่อยให้เลยพี่ เอางี้ เตรียมตัวนะหกแสนแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งยาดมผู้บ้านฟินแลนด์ดมตอนเช้ามีแรงฟินแหงสามกระปุกร้อยกดตะกร้า กดตะกร้า กดตะกร้าสามกระปุกร้อยกดไปเลยสามกระปุกร้อยกดไปเลย ตัวนี้หอมมากดมตอนเช้าทำงานได้เยี่ยมดมตอนเที่ยงไม่ง่วงนอนดมตอนเย็นโอ้โหปาร์ตี้ได้ และตัวนี้นะเป็นยาดมที่เป็นกลิ่น แห่งอนาคต ทำไมถึงพูดอย่างนั้นคิดเอาเองแล้วอ่านคอมเมนต์พิจารณาเอาเอง เป็นยาดมกลิ่นของโลกอนาคต พออย่างไรที่เขาออกแบบและพัฒนาสูตรตลอดเพราะฉะนั้นแล้วราคาบ้านๆราคาเลิศๆกระปุกนี้สีฟ้าผู้บ้านฟินแลนด์หนึ่งกระปุกเจ็ดสิบเก้าบาทวันนี้ขายไปเลยสามกระปุกร้อยพี่เอาไปเลย พี่เอาไปพี่เอาไปเลยสามปุกร้อย ยาดมที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ Gen Z Gen Z Gen Z ตัวนี้ ดมแล้วสมูกจมูกไม่แสบจมูกไม่ ไม่ ก็เรียกว่าอะไรไม่แห้งดมแล้ว มีความสุข อืม สามปุกร้อย อะไรนะสนใจของหกกระปุกหกกระปุก เซตหนึ่งมีสามกระปุกวันนี้ผมเชียร์ไปเลยคนละห้าเซตพี่เอาไปเลย พี่เอาไปเลยคนละห้าเซต พี่เอาไปเลยครับคนละห้าเซต ขายถูกกว่านี้มันไม่มีแล้วประเทศไทยนี่ อืม ฟ้าวกดโหลด ฮิลาฟ้าวกด ตอนนี้ คน ส่งข้อความมาวีนเยอะมากว่าไม่ทันใครกดทันรีบกดเลยนะครับผมสามปุกร้อยดมตอนเช้าดมตอนเย็นตอนเช้าก่อนทำงานดมสี่ครั้งอู้ทำงานถึงบ่ายแล้วเที่ยงมากินข้าวเที่ยงมาท้องตึงอุ้ยง่วงนอนมากดมอีกสองครั้งทำงานถึงสี่โมงเย็นแล้วใครเข้ากะดึกทำงานทำงานร้านสะดวกซื้อทำงานร้านต่างๆที่มันต้องเข้ากะดึกทำงานผับบาร์คาราโอเกะดมตอนนี้ทำงานซอดแจ้ง เวียนหัว ทำงานดึกนอนน้อยพี่เอ้ย ผมบอกเลย ทำงานดึกนอนน้อยพี่เอ้ยเอาอยู่ วัดกกไซ เย็นนี้วัดกกไซนะพี่น้องวัดกกไซตำบล อะไรวะ นาป่าอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ กดเลยนะพี่นะรีบๆนะ กดเลยนะพี่นะรีบๆนะสั่งแล้วจ้าพี่ผมพูดตรงว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ผม อาจจะแบบว่า มาอยู่บนภูเขาแล้วบรรยากาศมันดีก็เลยทำราคาแบบพี่ลึก ราคาพี่ลึกพี่ล้ำ ใช้อยู่หอมมากสามปุกร้อยเมีย มันหอมยัง มันหอมยังไงพี่อ่ะมันหอมยังไงพี่ลอง พี่ลองอ่านคอมเมนต์ สามพันแล้วคนช่วยรีวิวให้ผมหน่อยผมจะไม่อยู่ผมจะไม่พูดนะผมจะ นั่งอ่านอย่างเดียวนะว่ายาดมผมดมได้กี่สัปดาห์ดมได้กี่เดือนยาดมผมหอมไหมเม้นมาเลยจ้า สามกระปุกร้อยตะกร้าอยู่ด้านล่างเลยพี่จ๋าตะกร้าอยู่ด้านล่างพี่จ๋าสามปุกร้อยเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นพยานวันนี้ เจ้าป่าเจ้าเขาจงช่วยปกปักรักษาข้าพเจ้าด้วยวันนี้เพราะข้าพเจ้าทำเกินไปสามปุกร้อยหอมสดชื่น หอมชื่นใจ ผม ผมพรุ่งนี้ ผมเตือนนะว่าพรุ่งนี้จะเห็นผม ในรูปแบบใหม่ พรุ่งนี้ผมตัดทรงผมใหม่สีผมใหม่เตือนก่อนคำเตือนพรุ่งนี้รอติดตามทรงผมใหม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และสีผมใหม่ แบบไม่เคยทำมาก่อน พรุ่งนี้ทรงผมใหม่สีผมใหม่แบบไม่มีมาก่อนเพราะแล้วกดตะกร้ารอยาดมดมรอเลยเตรียมตัวเป็นลม เตรียมตัวเป็นลม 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 พี่น้องป้องไป สมมติเจ้าเจ้าด่าทุกคนทุกคน แม่ดูอยู่กดทัน คอยละกดจนว่าเที่ยวกดเที่ยวกดพะนะเอา ห้ากระปุกเนาะพี่ห้ากระปุกก็ ถ้าห้ากระปุกนี้ก็ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะห้ากระปุกนี้ก็ ไม่มีไม่มีแต่เซ็ตสามกระปุก แต่ถ้าพี่อยากอยากได้ก็ได้นะถ้าพี่อยากได้ราคาเดียวก็กดสิเดี๋ยวทำราคาให้กระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทเอาไหมล่ะ สามเดือนแล้วยังหอมอยู่เลยพี่โกหก ไม่จริงหรอกพี่ตัว โกหก สามกระปุกอะไรเอ๊ะจะมาสามเดือนอะไรจริงเหรอพี่ตัวละไป มันมีคนดมอ่ะ มันมีคนดมตอนเนี้ยสองกระปุกยังดมอยู่ไหมไอ้สองเดือนยังดมอยู่ไหมมีใครดมนานถึงสองเดือนหรือยัง มีคนดมนานถึงเดือนสองเดือนหรือยังโกหกโอ้โกหกผมโอ้ตัวตัวคอยร้ายนี่ บอเสือจริงหรือไม่จริงเม้นมาเลย มีคนดมได้ถึงสองเดือนไหมพี่ มีไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยเยอะมาก เยอะมากคนดมได้ถึงสองเดือนเยอะมาก คนดมได้ถึงสองเดือนเยอะมากตอนนี้เพราะแล้วรีบกดตะกร้าสามกระปุกร้อยถ้าสินค้าหมดอาจจะกลับบ้านแล้วอาจจะไปกินข้าวหิวข้าว หิวข้าว บรรยากาศดีป่ะ
หมดแล้วครับ
ฮะ
มันเบิดโดนแล้วครับ
กระโดดละเดที่เฮาคบกัน กระโดดละเดที่เฮารักกัน กระโดดละเดที่เฮาใกล้ชิดกัน แต่ความสัมพันธ์มันบ่ชัดเจน กำลังกดจ่าย
จ่ายไม่ทัน
หมดก่อน
อะไร อะไร
กำลังกดจ่ายอย่าลืมกด มีคนไม่ยังมีคนไม่กดยืนยันกี่คน อย่าลืมกดเด้อ
สองร้อยคน
กดเด้อกดยืนยันเด้อ
กดยืนยันได้ยังไงสินค้าหมดแล้วก็กดยืนยันไม่ได้ครับใช่
หรอ อ๋อหรอ
กดใครที่กดใส่ตะกร้าไว้ก็คือไม่ทันคนที่กดชำระ
เอาหรอ ไอ้อย่างนี้ แม่ ดมตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอยู่บาเลนไปบาเลนยังยังตอนนี้ยังดมอยู่ พี่มันจริงปะนี่มันพี่โกหกผมนะนี่ พี่หลอกลวงผมนะนี่ พี่ปั่นผมนะนี่ผมไม่เชื่อหรอก ยายดมอะไรจะมาดมได้สองเดือน ข่อยว่าเสื้อเจ้าดอก เจ้าตัวข่อยแล้ว กดจ่ายไม่ทัน <laughs> เอางี้ขอหัวใจเจ็ดแสนดวง เจ็ดแสนดวงผมขอพี่แค่นี้ พี่จะเอายาดมผมกระปุกอร่อยเนี่ยผมขอพี่หัวใจแค่เจ็ดแสนดวงพี่ให้ผมได้ไหม ผมขอพี่แค่หัวใจเจ็ดแสนดวงพี่ให้ผมได้ไหมผมถามแค่นั้นแหละ ถ้าพี่ให้ผมได้ผมให้พี่ได้ กีดี <laughs> ถ้าพี่ให้ผมได้ผมก็ให้พี่ได้ ผมบอกแค่นั้น พี่ช่วยผมได้ปะ ขอร้อง อย่างน้อยผมก็ได้หัวใจอยู่ อย่างน้อยผู้ชายคนนี้ก็ยังได้หัวใจจากทุกคน ถึงแม้จะ ยากแค้นแสนลำบาก ฉันก็ยังอยากได้หัวใจของคุณ ฉันจะทำทุกวิถีทางที่จะหัวใจเจ็ดแสนดวงวันนี้ขอแค่เจ็ดแสนดวง
อยู่ว้าโห
ขอแค่เจ็ดแสนดวง ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ผมขอผมขอแค่
แกยังไม่รู้ราคาขายนั่นนี่
เจ็ด แสนดวงเท่านั้น
พี่เดี๋ยวรู้ไหมราคาขายเท่าไหร่วันนี้สามกระปุก
บอสน่าจะนอนอิ่มก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่แต่ก็แต่ว่าก็ดมไปดมไปแล้วสี่รอบ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
โอ้ยนี่นะกู
วันนี้ ผู้ใหญ่วันนี้มีโปรเท่าไหร่คะอันนี้ผู้ใหญ่ขอขอราคาหน่อยผู้ใหญ่
อันเอาคือ
ผู้ใหญ่
ฉันฉันขึ้นมามาอันนี้แล้ว
ผู้ใหญ่ขอราคาหน่อยผู้ใหญ่
มา ขึ้นมาอันเขาคอเขาอย่างขึ้นได้มาพอเมย์เฟื่อน
ปกติเท่าไหร่คะปกติเท่าไหร่คะผู้ใหญ่
แต่พี่เดียวยังไม่รู้ราคาวันนี้นะ
ก็ปกติจะ
สามกระปุกร้อย
เออรู้
อ่า เขาหอดโสดประสาท
บ่ห่วงไหน บ่
ไม่ตกใจเลยเหรอ
บ่ห่วงไหนแล้วนอนอยู่ข้างเตียง
กระปุกละเท่าไหร่นะ
กระปุกเดียวเจ็ดสิบเก้าบาท